นี่คือ ยอดชายพัฒนากรใหม่ไฟแรง นี่คือ ยอดชาย ยอดชายทำงาน ทำงาน ทำงาน เหนื่อย เครียด ทำงาน
นี่คือระบบบริหารจัดการข้อมูลกลาง ที่ช่วยบันทึก ค้นหา และวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ นี่แหละสมุดพกของพัฒนากร ทำงานใช้ข้อมูล ทำงานแก้ปัญหา มีสุข มีรัก อบอุ่น ไม่ป่วย รวยปัญญา พัฒนาชาติเจริญ ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แค่ใช้ระบบศูนย์ข้อมูลกลาง
จากงานเอกสารกองโต สู่ระบบศูนย์ข้อมูลกลางที่ง่าย เร็ว และใช้ได้จริง มาช่วยกันบันทึกข้อมูลเพื่อพัฒนาชุมชนของเรากันเถอะ